ใครที่เป็นสายเบเกอรี่ สายหวานหรือชอบทานครัวซองต์ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดร้านนี้ ร้าน Nana Bakery ที่ Chiangmai 89พลาซ่า เพียงแค่เปิดประตูเข้ามา ก็จะได้กลิ่นขนมปังหอมหอมๆอบอวลเต็มไปทั้งร้าน ให้ feel เหมือนหลุดเข้าไปในบ้านขนมปังเลยค่ะ นอกจากครัวซองต์ที่เป็นเมนูฮิต ไม่ว่าใครที่มาถึงแล้วก็ต้องหิ้วกลับ ทางร้านก็ยังมีขนมเมนูอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นครัวซองต์ขนมปังสไตล์ฝรั่งเศส ที่มีความหอมของเนย Danish ลูกเกดและช็อกโกแลตไส้เยิ้มๆทาร์ตไข่ พิซซ่าขอบบางที่อร่อยจนคำสุดท้าย แซนด์วิชไข่ แซนด์วิชทูน่า ขนมปังขาว ลาซานญ่าหมูและผักโขม พลาดไม่ได้คือแยมออร์แกนิก เนยถั่วที่ทำจากถั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เติมน้ำตาลหรือสารให้ความหวาน ให้เลือกทานและเลือกซื้อกันแบบจุใจไปเลย ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น คิดถึงเบเกอรี่ อย่าลืมคิดถึง Nana Bakery ที่ Chiangmai 89พลาซ่านะคะ